สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นาตยาพามาเบิ่งหลังบ้านค่ะ โอ้ยยางมาหันหอบ มาค่ะอันนี้จะเป็นหลังบ้านเนาะค่ะ โอ้นปลาค่ะ แต่ก่อนปลาหลังบ้านมันนั้นเห็ดเผิ่งออกหลายหลายค่ะ ปีนี้บ่มีเลยค่ะ ค่ะ พูนค่ะ บ้านน้อยตรงนี้นะคะจะเป็นอัน ห้องใต้ดินนะคะ เจาะลงไปใต้ล่างเนาะค่ะ ไว้ถ้าเก็บมันฝรั่ง เก็บพวกของกินให้มันอยู่ได้โดนนะจ๊ะ มื้อนี้ติดลบ14องศาค่ะ แดดดีค่ะ นาตยาใส่เสื้ออันกันหนาวตัวบางๆตัวเดียวเองค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ ก็ถือว่าอากาศดีเนาะค่ะ เมืองหิมะค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะจ๊ะ หิมะยังหนาอยู่เลยค่ะข้างใน ขาวจนพูน ประมาณเดือน 7เดือน8ค่ะก็สิได้ปลูกผักค่ะ เดือน6ก็เริ่มได้ไถที่แล้วเนาะค่ะ มาถ่ายให้เบิ่งค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้นาตยาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ